ครับผมเอาครับตัวที่สองครับผมนี่ครับ เรียบร้อยครับผม ตัวที่สองครับผม มาแล้วครับ ตัวที่สองครับผม นี่ครับผมโอ้งามครับ นกกวักนะครับนี่ครับผม แต้มที่สองครับผม เดี๋ยวไม้ตอน ค่ำๆเขามาอีกเนาะครับเนาะ นี่ครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ผมลงให้เบิ่งก่อนเนาะครับเนาะ เป็นคลิปที่สองครับผมโอเคครับขอขอบคุณที่ติดตามรับชมช่างบอลมาตลอดเนาะครับเนาะ จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่างบอลแน่เนาะครับเนาะ คลิปนี้เป็นคลิปตอนนกกวักครับผม นี่ครับขาวสวยงามครับผม นี่ครับผมนก นกหล่อครับ มือบ่วงครับ ติดเต็มคอครับผม นี่ครับ เป็นบ่วงหานิ้วครับผม บ่วงหานิ้วครับ สามสิบห้าบ่วงครับผมตอนนี้ ถึงสันๆยาวๆนี่แหละครับนี่ครับ จากลักหัน มานี่มานี่ มานี่ครับผม ผมว่าแล้วมันต้องติดหลังนี่ครับผม นี่ครับ นะครับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะฝากกดติดตามสนใจโทรมาที่เบอร์ศูนย์ แปด สาม เก้า หนึ่ง เจ็ด สอง แปด เจ็ด สองนะครับช่างบอลเมืองอุดรนะครับ โอเคครับสวัสดีครับผม เรียบร้อยครับผม หนึ่งแต้ม เรียบร้อยครับผม นกน้อยครับผม นี่ครับ เรียบร้อยครับผมหมานอีกแล้วครับ มันนะครับเสียงตัวมันนะครับหมานแล้วครับผม สนใจติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด สาม เก้า หนึ่ง เจ็ด สอง แปด เจ็ด สองนะครับ ช่างบอลเมืองอุดรนะครับผม ชุดดักนกกวักครับผม นี่ครับ อันนี้สามสิบห้าบ่วงครับผม โอ้โหมาแล้ว นี่ครับ ชุดต่อนกกวักนะครับ โอเคครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผม เดี๋ยวไป ต่อกันอีกครับผม ยังมีตัวอยู่ครับ ทางหน้านะครับ เอาครับ ติดตามรับชมอีกครับผม มือนี้ว่าเขาจะมาจากตัวครับ